สวัสดีครับผมบุ๋นนพณัฐครับผมตอนนี้บุ๋นอยู่กับ Pet Hipster ครับ สนุกมากเป็นงานที่ตื่นเต้นมากครับผมแบบ
เขาจะไม่ตบบุ๋นแล้วเขาจะไม่กัดบุ๋นใช่ไหมฮะ
เคยถ่ายกับน้องหมาครับผมใช่เป็นนิตยสารเหมือนกันกับแมวยังไม่เคยเลยสักครั้งครับ คือน้องหมาเขาจะแบบซนๆนิดนึงมีความ alert alert เงี้ยผมจะแบบส่วนตัวที่บ้านบุ๋นนะเลี้ยงหมาอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยแบบกลัวน้องเขาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ที่บุ๋นเคยเจอจะเจอแบบแต่แบบเป็นแมวต่างประเทศแมวนอกอะไรเงี้ยเขาจะดูแบบยิงๆแบบเดินสวยๆหางเชิดเชิดเชิดเดินไปเดินมาเราก็เลยแบบไม่ค่อยชอบน้องแมวเท่าน้องหมาอะไรอย่างงี้ใช่แต่พอมาร่วมงานกับน้องวันนี้ก็รู้สึกว่าน้องน่ารักดีน้องแบบน้องดูนิ่งอ่ะนิ่งกว่าแมวที่เราเคยเจอที่อื่นอะไรเงี้ยเพราะที่อื่นเขาแบบเกิดเราไม่คุ้นกับเขาเขาจะเริ่มตบละเริ่มข่วนเริ่มกัดอะไรอย่างงี้ ชอบเซตชุดแดงเนี่ยฮะผมเพราะน้องอยู่บนคอได้ครับผมเหมือนเซตแรกๆเราพยายามจะอุ้มเขาแต่เขาแบบเขาไม่ค่อยยอมให้อุ้มเท่าไหร่เพราะแบบเขาคงตื่นที่แหละมันคงตื่นเต้นแต่พอเซตที่3เนี่ยน้องยอมยืนอยู่บนไหล่ไม่ยอมยืนหรอกก็กัดผมบุญเล่นนั่นแหละน้องเลยอยู่นิ่งๆได้ภาพสวยแสงสวยมากแล้วชุดก็เข้ากับน้องด้วยครับ มีน้องหมา1ตัวน้องแมวพันธุ์ไทยเนี่ยครับ2ตัวกระต่าย1ตัวครับตอนแรกอยากเลี้ยงงูแต่กลัวงูจะมากินกระต่ายก็เลยไม่เลี้ยงดีกว่าใช่ครับแล้วแบบถ้าเกิดเราทำเขาหลุดออกไปอย่างงี้มันจะเดือดร้อนคนอื่นด้วยก็เลยไม่เลี้ยงดีกว่า น่าจะเป็นเรื่องหน้าตากับนิสัยมั้งครับแบบคนที่เจอบุ๋นแรกๆอ่ะจะคิดว่าบุ๋นดุอย่างช่างแต่งหน้าช่างผมเนี่ยที่บุ๋นเจอแรกๆเงี้ยเขาจะแบบจะไม่ค่อยกล้าทำแล้วเพราะกลัวว่าบุ๋นจะดุถ้าเกิดแบบบุ๋นไม่พอใจอะไรแต่จริงไม่ได้ดุใช่ผมเป็นคนใจดีใจดีมากและขี้เล่นด้วยครับผมแต่บางคนจะชอบแบบดูเอาลุกแล้วแบบคิดว่าน่ากลัว อย่างเจาะหูกับย้อมผมเงี้ยมันก็ทำให้เราดูแบบน่าจะเป็นคนดุๆอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้เป็นคนดุอะไรเลยเราเป็นคนที่ชอบเล่นชอบคุยกับคนอื่นเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปทำงานเงี้ยเราไปทำขึมอะไรเขาไปทำอะไรเงี้ยมันก็จะทำงานไม่สนุกอยากเฮฮาอยู่ในกองมีความสุขมากกว่าใช่ครับผมคนก็จะชอบแบบตัดสินจากหน้าตาแบบว่าน่าจะดุแต่จริงไม่ฮะใจดี เข้าไปยิ้มก่อนเลยเข้าไปแบบสวัสดีครับสวัสดีครับพอเราทำอย่างเงี้ยมันทำให้แบบคนที่ first impression กับเรามันเปลี่ยนไปเลยทำให้คนคิดกับเราเปลี่ยนไปเยอะมากนั่นแหละคงพยายามทำให้เขาเห็นดีกว่าว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด มีบุญว่าอย่างแมลงสาบเงี้ยแม่จะชอบพูดว่าจะไปกลัวทำไมมันตัวแค่นิดเดียวเราก็กลัวอยู่ดีอ่ะมันน่าจะเป็นเพราะเอาลุก ยิยแล้วด้วยความที่มันมีกลิ่นสาบมีอะไรเงี้ยมันตัดสินจากรูปร่างมันก่อนแล้วแต่จริงมันก็ไม่ควรแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าเราตัดสินแมลงจากแบบจากรูปลักษณ์ภายนอกเขานั่นแหละต่อให้เขาจะไม่ทำอะไรเราก็เหอะ ช่วงนี้ก็พยายามทำหลาย ๆ อย่างเนาะแบบเปิดคาเฟ่ทำเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยผมทำต่างหูแบบอยากทำหลาย ๆ อย่างทำธุรกิจด้วยใช่เผื่อแบบวางแผนไว้ในอนาคตว่าถึงจุดสิ้นสุดของเราจริงเราก็จะไปในอีก way นึงก็คือธุรกิจ ปีนี้ของบุ๋นก็ที่จริงมันมีโปรเจกต์ลับๆอีกหลายหลายอย่างอยู่ที่ยังไม่สามารถบอกได้เนาะแต่ก็มีให้ติดตามเรื่อยๆแล้วครับผมแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของบุ๋นก็คือเชือกป่านนั่นเองน่าจะไม่ใช่น่าจะแหละ on air แน่นอนตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็ลงสล็อตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็ฝากติดตามด้วย และที่สำคัญนะครับผมฝากนิตยสาร Pet Hipster ไว้ด้วยนะครับผมเล่มที่ 48 ก็จะวางจำหน่ายตอนเดือนเมษายนนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมอยากจะบอกว่าแฟชั่นเซ็ตดีมากรวมถึงน้องแมวก็น่ารักมากครับผมส่วนช่องทางการติดตามของบุ๋นนะครับผมก็ทั้ง IG Twitter Facebook เวยป๋อก็เป็น B 2ตัวเลข0 UN นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ เนี่ยแล้วมาเล่นกับคนสติไม่ดีด้วยฮะ
Three, two, one, fight!
เขียว แดง น้ำเงิน เหลือง น้ำเงิน ดำ แดง น้ำเงิน เขียว ดำ แดง เหลือง เขียว น้ำเงิน ดำ <laughs> วิเป็นรายการแรกเลยเนี่ยที่แบบสติดีอยู่อ่ะ <laughs> จริงเหมือนสอบใบขับขี่เลยแบบ ไม่แล้วอันนี้มีรางวัลอะไรไหมฮะเอาเล่นไปกันงั้นโอเคตบมือ